การละหมาดฮายัต เป็นญะมาอะห์ ได้ไหมครับ ซึ่งคำถามนี้ก็ถือว่ามาไกลพอสมควร เขาถามว่าละหมาดฮายัต เป็นญะมาอะห์ก็คือเป็นกลุ่ม เขาถามว่า ได้หรือไม่ จากปกติที่เราพบเจอที่เราได้กระทำการส่วนใหญ่เราจะละหมาดเป็นส่วนตัวกัน แต่ในหลักวิชาฟิกห์ก็ไม่ได้ห้ามที่เราจะละหมาดฮายัตเป็นกลุ่มก้อน ละหมาดฮายัตเป็นญะมาอะห์ละหมาดฮายัตเป็นหลายหลายคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถทำได้นะครับ